แต่ว่าถ้าเกิดไปบ้านคุณฟูมิเนี่ย จะได้หรือเปล่านะ
มาที่บ้านฟูมิได้ค่ะ แต่ว่าบ้านฟูมิอาจจะแบบมีกลิ่นขนมปัง ลอยฟุ้งนิดนึง
อุ๊ยหนูชอบกลิ่นแต่ว่ากินของขนมปังค่ะ
แล้วก็อาจจะมีโดคุงไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฟูมิเสกโดคุงกลับไปที่ ช่องว่างแห่งกาลเวลา
ชอบมากจริงๆนะไม่นะโดคุง ปกติแล้วคุณฟูมิจะเป็นสายแบบว่าทำกับข้าวกันเองหรือเปล่านะคะ
ฟูมิสามารถทำให้ได้เพื่อคุณ estaa ค่ะ ปกติฟูมิก็ไม่ค่อยทำแต่ว่าถ้าเพื่อคุณ estaa ฟูมิสามารถทำให้ได้เลยค่ะ
ไว้ตายจริงเพราะอย่างนั้นหนูอยากจะแบบว่า มีส่วนร่วมในการทำข้าวเย็นด้วยกันแบบว่า ผู้ช่วยเชฟคู่ใจของคุณฟูมินะคะได้หรือเปล่านะ
อุ๊ย
Nice.
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้อ่ะ
โอ้ย ถ้างั้นเรามาเลือกข้าวเย็นด้วยกันไหมคะหมูกระทะดีไหมคะ
หมูกระทะ หมูกระทะเหมือนไม่ใช่อาหารที่ต้องทำนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบว่ามาแบบซื้อวัตถุดิบมาด้วยกัน แล้วก็มาจัดเตาด้วยกัน แล้วก็แบบว่า ปิ้งกันแบบว่าที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใต้แสงดาวก็อาจจะ โรแมนติกไหมนะคะหมูกระทะ
เราว่าน่าจะโรแมนติกอยู่นะคุณฟูมิชอบกินผักไหมคะ
ฟูมิชอบกินผักมากเลยค่ะ
estaa ก็ชอบกินผักค่ะ
เราอยู่ด้วยกันได้
ใส่ผักแบบว่าล้อมๆใส่ตรงที่เป็นโซนน้ำซุปของหมูกระทะจุ๊บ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 อย่างนี้คุณฟูมิจะชอบกินเนื้อแบบไหนเหรอคะ
จริงๆฟูมิชอบเนื้อวัวมากกว่าเนื้อหมู
เหมือนกันเลยค่ะ นี่มันเนื้อคู่
เนื้อ
นี่มันเนื้อคู่ที่แท้จริง เราคือส่วนหนึ่งของกันและกันที่หากันมานาน
โอ้ย